มา โอ้ ห้องทำงานยายติ๋วนะนี่ ห้องทำงานยายติ๋ว น้องเหนือ ยังไม่จบไปตีใครนะเล่าให้ยายฟังสิไปตีใครตีใคร
สกายแล็บ
สกายแลบ เขาร้องไห้ไหมไม่จูจุ๊บยายทำความผิดแล้วอย่ามาจูจุ๊บ ยายติ๋วได้ยินข่าวว่าไปตีสกายแลบสกายแลบร้องไห้ไหม
ไม่ร้อง
ทำยังไงเขาชกหน้าเขาเลยเหรอ
ไม่ได้ชก
ทำยังไง โอ้โอ้ทุบหลัง ชกหน้า
ไม่ได้ชกเหมือนกัน
ใช่ ต้องไม่ได้ชกครับสิ
ไม่ได้ชกครับ
ทำไมต้องไปตีสกายแลบ เพราะอะไร เพราะอะไรมันต้องมีเหตุผลที่จะไปตีคนอื่น เขาก็คนเราก็คนทำไมจะต้องไปตีเขาด้วย ทำไมจะต้องไปตีเขาด้วย แล้วก็แม่เอ่อยาย ยายแอ๋วเล่าให้ฟังว่าทุบหม้อข้าว
ครับ
โอ้ ทุบหม้อข้าวเลยเหรอ ทำไมเป็นอย่างนั้นล่ะทำไมต้องทุบหม้อข้าว เล่าให้ฟังสิ เล่าให้ฟังสินี่ทำไมต้องทุบหม้อข้าว ไม่ต้องคิดนานทำไม
ก็ต้องดูหม้อข้าว
ทุบหม้อข้าวไม่ดี ใครทุบหม้อข้าวหม้อแกงน่ะไม่ดีเข้าใจไหม
เข้าใจ
อย่าทุบหม้อข้าวหม้อแกงอีกหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ยเลี้ยงเราจนโต เราจะต้องสำนึกบุญคุณหม้อข้าวหม้อแกง ไม่ใช่โมโหแล้วไปทุบหม้อข้าวแล้วจะกินอะไร
ครับ
ฮะครับไม่พอใจด้วยเหรอนี่
พอใจอยู่
พอใจอยู่ครับ
พอใจอยู่ครับ
ไม่ได้เลยนะทุบหม้อข้าวหม้อแกงเนี่ย มีสองเรื่อง ที่วันนี้นี่ ยายแอ๋วฝากมามีสองเรื่องหนึ่งละตีสกายแลบ ทุบหลังเขา เขาก็คนเราก็คนไม่ควรทำเข้าใจไหมลูก
เข้าใจ
ตัวเองสามขวบกว่าสกายแลบสองขวบกว่าไม่ใช่เปรียบมวยปั๊บตัวเองเล็กกว่า ใหญ่กว่าปั๊บตีคนเล็กเลยไม่ใช่ ถ้าสกายแลบโตขึ้นมาแล้วเขามาชกหน้าตัวเองเนี่ยจะเจ็บไหม
เจ็บ
เจ็บครับ
เจ็บครับ
เขาก็คนเราก็คน
เขาก็คนเราก็คน
ไม่ควรรังแกใคร
ไม่ควรรังแกใคร
ไม่รังแกใครทั้งนั้น
ไม่รังแกใครทั้งนั้น
จะไม่ทำอีกแล้วครับ
ไม่ทำอีกแล้วครับ
ขอโทษครับ
ขอโทษครับ
ไหว้งามๆ แล้วทุบหม้อข้าวหม้อแกงอะทุบทำไม หืม หืม
ก็เป็นความผิด
แล้วก็เป็นความผิดสิ ใครทุบหม้อข้าวหม้อแกง